ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามากินเจ้าเลอันนี้นะครับนี่มันเป็นเล เป็น เป็นแบบเลแบบอย่างนี้นะครับไม่แน่ใจว่าแถวบ้านทุกคนนี่เขาขายกันยังนะอันนี้อันนี้เพิ่งเห็นนะครับ เลแบบนี้แล้วเราก็จะกินกับ น้ำโคล่าซ่านะครับ ขอไม่บอกกันแล้วกันโอเคนะครับเดี๋ยวเราทำการแกะกันเลยนะครับ แกะเลย ต้องแกะด้านล่างเลย อือ ลอกออกมาครับแล้วก็ เปิดดูกันเลย โอ้นั่งไม่ถนัดเลย นั่งไม่ถนัดเลยทุกคนนั่งไปด้วยมองกล้องด้วย กล้องก็จะประมาณนี้ครับ เลยแบบ อย่างนี้นะครับมีเลอยู่ นะครับ อะไรเนี่ย ไม่ได้นะฮะโอเค ครับ เป็นเลประมาณนี้ เป็นเลเหมือนเลปกตินะครับแต่สามารถกินกับเพื่อนหยิบกินกันได้นะครับ เดี๋ยวลองกินกันดูนะ อืม นึกถึงบิสกิตนมสดอ่ะ เออนึกถึงอ่ะเออบิสกิตนมสด ผมก็นึกถึงอันนั้นเลยแหละเออ อ่ะ อืมนึกถึงหมอกความโคราออก นี่ครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูข้างในครับ ไม่มีเห็นไหมไม่มี อืมไม่มีครับแต่ มันไม่มีครับ อืม ว้าวก็ครับเนี่ย อ้าว ประมาณนี้ครับผม ก็ ก็คือเยอะครับ จิ้มจิ้มน้ำหน่อย อืมก็ อืมก็เข้ากันนะครับในความว่า อืมครับอืม อืมอืม อืม ก็จะประมาณนี้กันเลยครับ โอเคฮะเดี๋ยวขยับตัวไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองกินแบบมีหน้าผมมาปรากฏอยู่ด้วยนะ อ่านี่นะเนี่ยเห็นปะเนี่ยอะไรเนี่ย อืมก็ อร่อยนะอร่อยนะครับ อืม ก็ถึงน่าอร่อยนะครับ อืมกินน้ำ อืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม อืมอืมรสชาติกันนะครับก็ ก็ถือว่าเข้ากันนะครับ กินเสร็จแล้วก็ เอาหมดเอาหมดไหม ผมเอาหมดดีกว่านะครับผม ผมว่าผมเอาหมดเลยครับเออ ผมเอาหมดนะ ผมเอาหมดเลยนะ กัดหน้าหน่อย กล้องมันเบลอนะครับ <laughs> เราเห็นหน้าผมก่อนเลย โอเคไม่บอกอะ มันกรอบดีมาก เอาให้หมดครับเอาให้หมด เอาให้หมดเลยนะครับ อ๋อ อืม อืม ผมไม่ โอเค อืม กินมาหก เห็นไหม กินไม่ได้ครับมันทะลุหน้าจอไม่ได้เหมือนลอล่า เออกินอย่างเงี้ยกินผ่านนี้เลย กินเปลวเนี่ยเอาให้กิน <laughs> อืม อืม ก็หมดแล้วครับ กล่องนี้เป็นรูปอะไร กล่องก็อยากรูปประมาณนี้ครับ เห็นรูปป่ะ จะประมาณนี้ครับนี่ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ ทั้งหมดนะฮะยังไม่ได้นับเลยว่ามันมีกี่อันนะ อืม อืม เดี๋ยวนะ หอยแมลงภู่มาขายเดี๋ยวผมไปซื้อแป๊บนึง เออ เสร็จแล้วโอเค ของที่สุดท้ายก็เจครับ มันแกะเหลือประมาณนี้ครับ อ๋อที่ไม่ได้กินเลยครับ ยังไม่ได้ดื่มเลย ครับเป็น เหลืออยู่สองชิ้นนะครับกับเศษ เปรตเห็นปะ ไงก็มาถึงขนาดนี้แล้วก็สวบให้หมดเลย โอเคครับ เดี๋ยวเอาไปทิ้งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแค่นี้ ครึ่งแก้ว แล้วก็ชน ชน เปี้ยงรถชนกันเนี่ย ชนกัน บ้าง ท่านผู้ชมครับน้ำในแก้วเหลือแค่นี้เองแหละ <laughs> แค่นี้กันก่อนนะฮะ